ห้าสี่สามสองเอาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูบ้านนะคะ สวยมากๆ มีสระว่ายน้ำ มีหลายห้องนอนแล้วก็หลายห้องน้ำนะคะทุกห้องคือสวยหมดเลย
อือหือ
ดูดีหมดเลยนะคะ
ครับวันนี้มาถ่ายแฟชั่นกันที่นี่
ใช่แล้วค่ะ
ในบ้านมูลค่า100 ล้านบาท
100 ล้านบาท
ย่านทองหล่อกลางทองหล่อเลยอือหือ
ตื่นเต้นมาก ย่านกลางทองหล่อเลยนะคะ
เป็นไงหรูไหมหรูไหมดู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 
ดูมาก มีโต๊ะพูลกลางบ้านด้วยนะคะ
อืม อืม
สำหรับไว้ปาร์ตี้นะคะนอกบ้านก็ปาร์ตี้ได้นะคะอันนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ
อือหือ ครับอันนี้ อือหือนี่ห้องครัวแล้วเนี่ยครับนี่คนใช้ปะ
อ๋อ อันนี้พ่อครัวค่ะอันนี้เชฟใช่ไหมคะ
และฮะ พ่อครัว พ่อครัวหันหน้ามาหน่อย
อันนี้จะเป็นเชฟของเรานะคะ
อือหืออ่าป่ะป่ะ
เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนนะ
ป่ะไปเลยครับเดินนำไปเลย
เดินนำไปเลย
อือหือ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องเล็กนะคะ ระหว่างบันไดนะคะ
อืมเข้าไปทำอะไรได้บ้างในห้องน้ำนี่
อันนี้น่าจะ
เข้าไปทำอะไรได้บ้าง
ปลดทุกข์ได้อย่างดี
<laughs> ปลดทุกอย่างเดียวปลดสุข
อยากรู้ว่าข้างบนมีอะไรก็ต้องขึ้นมาดูนะคะ
ปลดสุขไม่ได้ อ่าโอเคอ่ะไป
ที่นี่มี3ชั้นนะคะ เราจะพาขึ้นไปดูชั้น2ก่อนนะคะ
อือหือไป
นะคะ ห้องแรกนะคะ เราจะเปิดตัวด้วยห้องนอนห้องใหญ่นะคะ
อือหือ
มี 2เตียงสามารถนอนได้4คนนะคะ
บ้า ห้องใหญ่จริงๆถ้าไม่เชื่อว่าเตียงใหญ่แค่ไหนต้องให้น้องพลอยนอนให้ดู
มี ห้องใหญ่จริงๆนะคะ ใช่ค่ะ
นี่เปรียบเทียบกับตัวนางแบบของเรา
แต่หนูนอนคนเดียวไม่ได้ไง หนูก็ต้องหาคนมานอนด้วยนะคะ
จริงนี่ใครดีวะเดี๋ยวนายแบบเข้ามาเดี๋ยวนายแบบมาอ่ะเปิดเปิด
เดี๋ยวขอประกาศรับสมัครนะคะ ค่ะ จะเป็นระเบียงนะคะสำหรับตรงนี้ก็สามารถปาร์ตี้ได้นะ
อืม อือหือ
นั่งคุยกันเล่นๆได้นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมาถึงห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำบนห้องใหญ่
ใช่แล้วห้องน้ำห้องใหญ่
ไหนเปิดไฟดิเปิดไฟ
เราจะเปิดไฟให้ดู
โอ้โหมีตู้อาบน้ำอื้อหือแบ่งโซนเรียบร้อยแต่ไม่มีอ่างอาบน้ำเนาะ
ไม่มีอ่างอาบน้ำค่ะอ่างอาบน้ำอยู่อีกห้องนึงเราจะพาไปดูค่ะ
อ่ะไหนพาไปดูอยากเห็นน้องพลอยลงอ่าง
ได้เลย
<laughs>
อย่างนี้จะมีคนมาลงอ่างกับพลอยไหมคะ ต้องการคนถูหลังมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนายแบบมาเดี๋ยวพี่จัดให้
อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนห้องใหญ่ห้องนี้นะคะ
<laughs> อ่ะ
ห้องนี้จะแบ่งเป็นโซนชัดเจนนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ มีโซฟาไว้สำหรับนั่งเล่นนะคะ
อืมแน่ใจเหรอว่าโซฟาเขานั่งเล่นกัน
แล้วก็ เอ๊ะ ต้องทำอะไรดี
<laughs>
อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องใหญ่นะคะ
อืม
แล้วที่ดีไปกว่านั้นก็คือมันสามารถเปิดทะลุห้องนอนได้สำหรับ
อ๋อ
คนที่อยากจะเซ็กซี่หน่อยๆ
อืม
ทะลุห้องนอนอย่างนี้ได้
อ๋อ อืมแบบอาบน้ำไปแล้วก็ให้แฟนดูไป
อาบน้ำแล้วก็แบบเปิดประตูไปชวนอีกคนนึงอาบน้ำอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่ะตอนนี้แหละเรามาถึง
อาบน้ำด้วยกันไหมคะ
ตอนที่อยากเห็นน้องพลอยลงอ่างแล้วไหนลงอ่างให้ดูหน่อยแล้ว
ลงอ่างให้ดู
อืม
มาค่ะ
<laughs>
ตรงอ่างนะคะต้องการคนถูหลังค่ะ
อือหือ ถูข้างหน้าได้ปะ
ถูข้างหน้าได้ เดี๋ยวเราพาไปดูโซนแต่งตัวเขาจะแบ่งแยกไว้ให้เลยค่ะ
อ่าโอเค
ตรงนี้จะเป็น
อื
นี่ แบ่งไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าค่ะ
ม อือหือ
แบ่งไว้สำหรับใส่ของ
อืม
แล้วก็จะเป็นตู้กระจกค่ะตรงนี้
อือหือนี่มีที่นอนเสริมด้วยเผื่อแบบ
มีที่นอนเสริมด้วย
มากันเยอะ20 คนไม่พออะไรเงี้ยนี่มีที่เก็บเงินด้วย
มากันเยอะอย่างนี้ก็ต้อง มีตู้เซฟด้วยสำหรับใคร
น้องมอยมีมาสัก50 ล้านไหมใส่ในนี้
ไม่มีนะคะอันนี้พลอยรอคนมาเปย์อยู่นะคะ
โอเค อ่ะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ใครมีแก้วแหวนเงินทองก็เอามาได้นะคะ ข้างนอกจะเป็นระเบียงนะคะ
อือหือ
แต่ว่ายังไม่ทันได้แต่งดีนะคะ ขึ้นมาชั้น3นะคะ
อ่ะไป
มาค่ะ ห้องแรกนะคะเป็นห้องแต่งตัวค่ะ ด้านหน้าห้องเปิดประตูมาจะเป็นชั้นวางของ
อืมอันนี้แสงสวยอ่ะแสงเข้าพอดีเลย
ใช่ ค่ะ แล้วก็จะเป็นเตียงนะคะ เปิดมานี่
อือหือใหญ่โตอ่ะดูดิคือนางแบบของเราดูตัวเล็กสำหรับห้องไปเลยอ่ะ
ใหญ่โตมาก ใช่แล้ว
นี่ก็ห้องน้ำสามารถออกไป ข้างนอกได้ไหมไม่ได้เอาได้แค่นี้โอเคนึกว่าออกไปยืน
ได้แค่นี้เลย
ท้า
แต่คือแบบฝักบัวดูดีมาก
อือหือ
น่ารักมาก นะคะ
โอเค อ่ะงั้นบอกผู้ชมบอกว่าเราดูคลิปเต็ม
เราดูคลิปเต็มนะคะ
ของน้องพลอยที่นี่เร็วๆนี้
ได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย